ประเทศหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือจีนครับ
ครับ
โหสมัยแรกเนี่ยเป็นคู่แข่งกับทรัมป์อย่างชัดเจน อาจารย์มองความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในทรัมป์ สองจุดศูนย์ จะออกมาหน้าตาแบบไหน เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์ก็เพิ่งยกหูหารือกับสีจิ้นผิงเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ตรงนี้ก็น่าผมคิดว่ามันเป็นเกมนะฮะเป็นเกมการเมืองนะฮะผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์กับสีจิ้นผิงเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธกันทีเดียวนะนะฮะไม่ได้โกรธกันทีเดียวแล้วก็ต่างคนก็ต่างมองผลประโยชน์ของประเทศด้วยกันทั้งคู่นะอันนี้ชัดเจนนะถ้าใดก็ตามถ้าผลประโยชน์ของประเทศนั้นมันพอไปด้วยกันได้คือว่ามันเป็น win-win ด้วยกันเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าเขาก็คงจะ ไม่พูดอะไรกันมากนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียเปรียบมากเนี่ยก็อาจจะมีการแสดงการเจตนาตรงนี้ออกไปเพื่อให้เกิดเป็นการต่อรองขึ้น เป็นเป็นการต่อรองขึ้นเพื่อจะนำไปสู่ข้อสรุปที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดยืนมากกว่าผมผมมองว่า ยังไงอเมริกากับจีนเนี่ยก็ยังเป็นคู่รักคู่แค้นกันอยู่ยังไงก็ยังต้องอยู่ไปเพราะว่ามหาอำนาจนั้นนะมันคงเป็นมหาอำนาจเดียวไม่ได้นะฮะแล้วก็จีนเองก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างจากอเมริการวมทั้งอเมริกาก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างจากจีนแม้กระทั่งการที่จะมีการขึ้นภาษีของของของอเมริกาในสินค้าจีนเนี่ยถ้าดูลึกจริงๆแล้วเนี่ยคนอเมริกันก็จะต้องซื้อของแพงขึ้นก็จะเสียประโยชน์ใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าทรัมป์ต้องการ
อืม
คิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะขออะไรบางอย่างตอบแทนจากจีนอันนี้เราอยากตอบไปได้เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเร็วเกินไปที่จะประเมินเหมือนกันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในอนาคตอีกสี่ปีจะเป็นยังไงแล้วความขัดแย้งอื่นๆตามพื้นที่หลายพื้นที่ในโลกนะครับอย่างสงครามยูเครนทรัมป์ก็เคยประกาศบอกว่าจะยุติสงครามให้ได้อาจารย์เชื่อไหมครับว่าเขาจะทำได้
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ อืม คือฮะคือในเรื่องของอิสราเอลกับฮามาสเขาก็ทำได้แล้วนะในส่วนหนึ่งนะฮะก็ทำได้แล้วในส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็พูดพูดยากเหมือนกันอย่างยูเครนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็หยุดได้แต่ว่าปัญหาก็คือว่า ยูเครนเองก็คงจะต้องลำบากเพราะว่าคงไม่อำนาจต่อรองไม่มีและที่สำคัญก็คือว่าต้องคุยกับรัสเซียว่าถ้ารัสเซียถ้าหยุดแล้วเนี่ยรัสเซียจะต่อไปอีกหรือเปล่าเพราะรัสเซียก็จะมีชนะใช่ไหมฮะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาคงต้องคุยกันกันสองคนนะฮะระหว่างสองคนเนี่ยนะแล้วก็ดูซิว่าอะไรจะออกมาเป็นแนวทางที่น่าจะรับได้ทั้งสองฝ่ายแต่ว่ามันมีทางเป็นไปได้ฮะที่หยุดเพราะว่าถ้าตราบใดที่ทรัมป์ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการให้กำลังช่วยเหลือนะฮะแล้วรวมทั้งเงินทุนช่วยเหลือ
ครับ
ยูเครนเนี่ยยูเครนก็คงไม่มีทางที่จะต่อสู้ในสงครามนี้ต่อไปได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นทางเดียวที่จะลดความเสียหายมากที่สุดก็คือต้องยอมจอยตรงเจรจาแม้ว่าอาจจะไม่ได้สิ่งที่ตนต้องการหมดก็ตามแต่อย่าลืมนะฮะว่า ปัญหาก็คือว่าผู้นำในยุโรปก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าแล้วจีนขอโทษแล้วรัสเซียจะหยุดแค่นี้หรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมซึ่งตรงนี้
จะก้าวต่อไปหรือเปล่า
จะก้าวต่อไปอีกหรือเปล่า
และสิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางสีกับปูตินก็คุยกันด้วยเหมือนกันนะครับในวันแรกที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งก็น่าสนใจเหมือนกันว่า ทั้งสองคนพูดคุยกันเรื่องอะไรแต่ว่าวาระสำคัญหลักๆก็คือเป็นการยกระดับความร่วมมือของรัสเซียกับจีนให้มากขึ้นนะครับ